สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมแน่นอนกับพ่อสำริดนะครับที่พาไปตัดปักพร้าวนะครับ ปักพร้าวที่เป็นหน่วย ปลูกมาแล้วสี่ปีนะครับ นี่ครับที่ได้กินหน่วยเทียแรกนะครับพาไปตัดเนี่ย หน่วยเดียวครับ มันบ่ค่อยดีดดี มันต้องฉีดยา
น้ำ ย้อนเป็นน้ำ
เป็นน้ำฉีดยาเขาต้องฉีดยา ยาฆ่าแมลง
น้ำมาตัวนี้มันพอพอดอกมันอ่อนอยู่
นี่นะครับมีหน่วยสองหน่วยเนี่ยครับ
ตัวนี้เนี่ยมันมีสองร้อยหนึ่งก็ผลพอดอกแต่เบิ้งเบิ้งอันนี้คือคือเด้
อันนี้บ่พอเด้อันพุ่นเด้
อันนี้แหละมันปลายมันเขาว่า
อันใดมันก้อนหมู่
อันนี้เหรอ
ข้อยก็ว่านั่นตัว ก้อนหมู่
เบิ้งผิวมันแก่แล้ว
แก่แล้วมันครบเดือนแล้วเนาะ อันนี้เอาบ่บ่เนี่ย นี่
กูว่ามันปลายมันเหี่ยวคักแล้วเนี่ยกูว่ามันพอเอาแล้ว
บ่เด้
บ่พอเอาก็แล้วแต่ไป
เธอมันห่างกันเป็นเดือนพุ่นเนี่ย คิดว่ามันสิอ่อนบ่ อันนี้มั้ย
แต่กูว่าน้ำมันหลายว่ามันออกออกน้ำเนี่ยเนี่ยน้ำน้ำน้ำมันหลายมันออกลูก
อ่า
น้ำมันออกนี่หลายๆน้ำมันแห้งแล้วมันสิติดกูว่า
บ่แม่มัน เนี่ยมันบ่ติดจากกันเลยเพีย
โอ้ยมันผิวตัวนี้มันดีที่ตายบ่มีเนาะจอใบเยอะกัน
ติดอันละหน่วยจะติดตัดออกติ
ถ้าออกก็มันไม่ได้ประโยชน์อ่ะ มันมีอย่างจังกัน มันดึงเลี้ยงกับกู
ปิดอันละหน่วย
มันก็กูว่ามันเรื่องนึงกับว่าเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี่ยมันสิออกมันมีน้ำออกก้นมัน มีน้ำออกก้นมันยางมันออกก้นหลาย
จักอะ เอาไปพาเบิ่งหมดอ่ะ
ร่วง
ไปพาเบิ่ง ตามไปพากันเลยเพิ่น หน่วยแรก ว่าจะได้กินสี่ปี
แล้วบอก ทำมันเองสูงพอเพียงเออเพราะนั้นมีหน่วยเนาะ
นี่หน่วยแรกเขาเป็นหน่วยเดียวเนาะ
อันนี้มันบ่ทอเขาเนี่ยเขาปลูกก้อนของนี่
ของเขามันเป็นหน่วยเบิดแล้วล่ะแต่ว่ามันแฮ่งบ่ติดหน่วยหลายซื่อ
ก็กินเอา แค่สองรุ่น
ครบแล้วครบเดือนนี้แหละเดือนหน้าก็ได้กินอีกหน่วยหนึ่ง ไปพาเบิ่งก่อน
ไอ้หนูจ๋อดิมันดิ <coughs> หนูจ๋อ มันไงงั้นกับคุณตัวเนี่ย หนูจ๋อตัวน้อย
พาเบิ่ง น้ำบ่
นี่ มันต้องมีปัวละสั้นน่ะ มันสิหวานหรือบ่หวานเนี่ยล่ะ
หวานโพด
หวานดินนะเขาดีสิตาย เอา
บ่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 ขันนั่นด้อก
ขันจังได เอาขวดเป็นตัวผู้ใดว่าเอาขันไงปานนั้น
พู้นน่ะไปแก้วพู้นน่ะอยู่ว่าขันจั่งนี้ ขันอาบน้ำบ่นี่บ่
อยู่ขันนี่กัน ความขวดโคกตัว
เอาหัวใส่ เอาใส่ไป หน่วยแรก สี่ปีหัวได้ได้กินมะพร้าว
หัวมันหาปีแล้วบ่แม่นติ
สี่
เฮาบ่ได้รักษาปีหกสามน่ะเนาะ เฮาเฮ็ดแต่คูแท้เฮาก็หัวแต่รักษาปีหกสี่นี่ สองปีนี้นี่
เปียกมันผงเลยเนี่ย
ของป้าดับน่ะดกดกของลุงน่ะของพ่อใหญ่โพดคือกัน
โอ้ย
มันเป็นต้นเก่าแล้วเนาะ
ต้น
มา
ต้นเก่าเลยหลายปีแล้ว
ของเราก็สิดกคือกันล่ะต่อไปอะ
มามามา ลูกสาวกับป่วยหน่อยหนึ่ง แก่อยู่ตัวน่ะ แก่อยู่พอแสดงว่าหน่วยนั้นมันสิแก่ได้เนี่ย
เอามากิน
หน่วยนั้นสิกินได้อยู่ดอก คิดว่า
มันนั่นสิพอดีหนังหมู
เออ
สิเป็นหนังหมู
หน่วยนั้นสิกินได้อยู่ไปตัดมาใหม่รดน้ำบ่มีซ้ำข่อยว่าตัวยาชิมน้ำแหน่
เอา เอากินเบิ่งบ่แก่บ่
บ่บ่ชิมน้ำน้ำแหน่ ชิมคนละหน่อย
โอ้หอมอยู่
หอมบ่
นี่นะครับน้ำพี่น้อง
เออหอมอยู่สิเบิ่งรส
มันก็พอดีแหละพอหยำพอดีล่ะ
อืมมันหอมคักแม่ อืม น้ำหน่อยๆนึง หอมอยู่ ไปเอาในนั้นมากิน
นั่นน่ะพอดีเด้
ในนั้นพอดีล่ะ
มันคือขาวคักแท้ ว้า
เฮ้ยแก่แล้ว
มาหน่อยคักหน่อยแน่
เออแก่ครับนั่นน่ะพอดีเลยอ่ะ
ไปเอาในนั้นมา ในนั้นพอดีล่ะในนี้มันแก่แล้ว <laughs> ผักเปล่าในแรก นี่แหละนี่คือแสงแรกเนี่ย
อืม มาเด้อขวนเลยติ
เออ
หอมดีเนาะ
หอมดีหอมคักอยู่
อืมหอมคักอยู่ หอมหึ่นๆ
ข้าวหอมคักอยู่ ก็ถือจะกิน
หอมเหรออืมมันจ่อยเนาะ
โดยว่ามันแก่เป็นไงต้อง
มันมีหน่อย อีกเดือนหนึ่งมันห่างกันแค่สิบห้ามือหนึ่งว่ามันเดียว
ดีแล้ว
อืมว่ามันมีแต่น้ำมีแต่น้ำซื่อๆเด้
โอ้แก่ดอกดึงแบบ
บ่แก่เด้อเนี่ยนะ
พอดี
บ่แกล้งได้บ่แก้
ก็
เป็นหนัง
สิไปใส่
เป็นหนังหมูนี่ล่ะ
แก้สิไปใส่เดือนนี้แก้ผล
มึงได้กิน ได้กินบ่ต้นของน้าอ้อย พากินไป
บ่ทันได้กินอยู่เฮ้ย ข่อยว่าแล้วแตกก่อน
ปื๊ดน้ำหลายแท้
น้ำบักหลายแท้ อ่อนข่อยว่าตัว มันอีกเดือนหนึ่งยังวะ ก็ว่าอยู่อีกเดือนหนึ่ง
นั่นแหละ กูเอาไว้ดิ
โอ้ยน้ำเต็มก่อน
ปื๊ดน้ำหลายคักจนว่าเต็มเหีย
น้ำมันนี่หลายหักกินรสกินไว้รส
กินโลดเจ้าน่ะ
คนละเครื่องนั่นในน้ำมันหันมีบ่ มีอีกบ่
นี่
มีปื้อคือสิหลายแท้
น้ำจนว่าเหลียโจกเนาะ อือเกือบสิขวมบางหั่นน่ะคันแม่บ่จับขวมเลย
อืมเกือบเหีย
โอ้
ว้ายทันได้มีนวลซ้ำ
เอาแม่
เสียดายหลาย พอพอมันบ่หวานล่ะมันบ่มีนวล
อือกิน อืม
เอ้ยนี่บ่หวานเลย
เสียดายเสียว่า
มันบ่มีนวลด้วยมันสิแบบมันหวานน้ำนวลเด้ล่ะ
บ่แซ่บเลยว่ะเนี่ย
เห็นว่าเอามาไว้หลายอะ
อยากกินเนาะ
อืม
สร้างมันเถอะบ่เป็นหยังดอกมีอีกหลายหน่วยอยู่ดอก
นี่อย่างมันเป็นหน่วยอยู่
มีอีกหลายหน่วยอยู่เป็นหน่วยเลยล่ะแซ่บบ่ สมๆบ่เนี่ย
แซ่บอยู่
เฮ้ยหอดบ่มีนวลเลยเนาะ อีกเดือนหนึ่งมันห่างกันเดือนหนึ่ง
อืม
ปูปูกันดีอยู่
อืม
โอ้สิหน่วยใหญ่อยู่น่ะ
มันดีอยู่ เออปูน้ำไปหลาย
ฉีกน้ำหลายครับ
เอาละครับ แค่นี้นะครับ